สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในชั่วโมงนี้เรามาเรียนในเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนคู่และจำนวนใดเป็นจำนวนคี่ นักเรียนลองสังเกตภาพสิ่งของต่อไปนี้ จากภาพให้นักเรียนช่วยตอบคำถาม มีตะเกียบกี่อัน มีตะเกียบกี่คู่ มีรองเท้ากี่ข้าง มีรองเท้ากี่คู่ มีถุงเท้ากี่ข้าง มีถุงเท้ากี่คู่ สังเกตว่าภาพของสิ่งต่างๆที่ครูนำมาให้ดูแต่ละชนิดมีสองชิ้น ซึ่งถ้าจัดเป็นคู่จะจัดได้หนึ่งคู่พอดี สองชิ้นเป็นหนึ่งคู่ นักเรียนลองบอกสิ่งต่างๆที่จัดเป็นคู่ จำนวนไม้ไอศกรีมแต่ละจำนวนเมื่อจับคู่แล้วได้พอดีหรือได้ไม่พอดี เมื่อนักเรียนจับไม้ไอศกรีมสองอันจะจับคู่ได้พอดี แต่เมื่อจับไม้ไอศกรีมสามอันจะจับคู่ได้ไม่พอดี แสดงว่าจำนวนไม้ไอศกรีมที่จับคู่ได้พอดีเป็นจำนวนคู่ ส่วนจำนวนไม้ไอศกรีมที่จับคู่ได้ไม่พอดีเป็นจำนวนคี่ ไม้ไอศกรีมสี่อันจับคู่ได้พอดี ดังนั้นสี่เป็นจำนวนคู่ ไม้ไอศกรีมห้าอันจับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นห้าเป็นจำนวนคี่ เมื่อจับไม้ไอศกรีมหกอันจะจับคู่ได้พอดี ดังนั้นหกเป็นจำนวนคู่ แต่เมื่อไม้ไอศกรีมจับเจ็ดอันจะจับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นเจ็ดเป็นจำนวนคี่ จับไม้ไอศกรีมแปดอันจับคู่ได้พอดี ดังนั้นแปดเป็นจำนวนคู่ ส่วนจับไม้ไอศกรีมเก้าอันจับคู่ได้ไม่พอดี ดังนั้นเก้าเป็นจำนวนคี่ เมื่อจับไม้ไอศกรีมอีกสิบอัน จับคู่ได้พอดี ดังนั้นสิบเป็นจำนวนคู่ เมื่อจับไม้ไอศกรีมหนึ่งอันจะจับคู่ไม่ได้หรือจับคู่ไม่พอดี ดังนั้น หนึ่ง เป็นจำนวนคี่ จำนวนไม้ไอศกรีมใดบ้างที่เมื่อจับคู่แล้วจับคู่ได้พอดี จำนวนไม้ไอศกรีมใดบ้างที่เมื่อจับคู่แล้วจับคู่ได้ไม่พอดี ให้นักเรียนทำกิจกรรมจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ หนึ่งถึงยี่สิบ จำนวนใดเป็นจำนวนคี่ จำนวนใดเป็นจำนวนคู่ สังเกตจำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เป็นจำนวนคู่ จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นจำนวนคี่ ห้าสิบสาม เป็นจำนวนคี่หรือจำนวนคู่ ห้าสิบสาม เป็นจำนวนคี่เพราะมีหลักหน่วยเป็น สาม หกสิบแปด เป็นจำนวนคี่หรือจำนวนคู่ หกสิบแปด เป็นจำนวนคู่เพราะมีหลักหน่วยเป็น แปด หลังจากนักเรียนได้เรียนในเรื่องของจำนวนคู่และจำนวนคี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาฝึกการทำแบบฝึกหัด เป็นการทดสอบนักเรียนจากสิ่งที่นักเรียนเรียนมาว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไร ตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง วงรอบภาพแสดงการจับคู่เขียนตัวเลขแสดงจำนวนแล้วตอบว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ข้อที่สอง วงรอบจำนวนคู่ สังเกตให้ดีๆ โจทย์ชุดนี้วงรอบได้หลายจำนวน ข้อที่สาม วงรอบจำนวนคี่ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เป็นจำนวนคู่ จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นจำนวนคี่ สำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้ คุณครูขอจบการเรียนในเรื่องของจำนวนคู่และจำนวนคี่ สวัสดีค่ะ